เราจะไปที่ร้านคุณย่า
อ่าซอยยี่สิบเก้าครับ S O I ยี่สิบเก้าก็เอ่อเปิดไอ้ปักหมุดไปก็เจอแล้วครับ
S E I
ขายอย่าง เนี้ย
S O I ยี่สิบเก้าอาหารไทยครับ
S O I
อาหาร ไทยสำหรับคนไทยที่มาเที่ยว
S O I ยี่สิบเก้า
อ่าคนไทยเยอะแต่ว่า
เนาะ อืม
น่าจะเจอกันเร็วกว่านี้เนาะ
มันจะ ทุกวันนี้มันก็จะโตแถวนานนิดนึงครับช่วงหัวค่ำ
ต่อแถวต่อต่อต่อแถว้โดน
โอ ยขายดีพี่น้องขายดี
โอเคครับมัน
ป้า
อยู่เมืองใดครับอยู่เมืองใด
มาครับ นี่
ฮะ
ยุคแถวนี่เหรอ
อยู่แถวนี้แหละครับ อยู่ทางที่เดินผ่านไปประมาณสามซอยย้อนหลังไปประมาณสามซอย
ใกล้ๆ
อยู่ใกล้แถวโรงแรมนี่นะครับเนาะ
ครับ
มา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 ถ่ายคลิปมา
ไปถ่ายคลิปถ่ายรูปก่อนนะคะ
มามามา
มา
ออกมามาออกมาฝั่งนี้มา
กดทีมชาติไทยไหม
พูดนำมา
มาซาตลาดอีซีนะ
ไปน้ำเนี่ย ที่รักที่รักเขาอยู่น้ำเนี่ย
ใช่ไหมท่านสร ถูกต้อง มาทามาทาชระอีซีรถมาเร็วปุ้ง
วันมอครับหนึ่งสองสาม
ตรวจ
วันมั่วจังไรกับวันขั้นละมาเนาะ
วันมงวันหม้อมันนะต้องเลย
อ๋อเดิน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 มาฝั่งนี้ครับ เดี๋ยวจะนำนั่งรถไฟวันนี้
โอ้
เปลี่ยนบรรยากาศหน่อยเป็นว่างเมื่อไหร่รถ
วันนี้ ท่านสทเป็นไกด์ค่ะวันนี้
วันนี้นำนั่งรถไฟครับ
เจอกันร้านคุณย่านะคะ
เจอร้านคุณยายครับนั่งรถไฟครับมาดูบรรยากาศรถไฟใต้ดินครับ
โอ้โธ่ หลง แม่นผู้เดียวกันบ่นี่เหรอ
โอ้ยล่ะเป็นค่ายอ่อยยังมือแรง
แม่นบ่
<laughs> ถ้าแรงปุ๊บนี่เป็นเป็นเป็น
ไฟออกขึ้นบ่ล่ะ
เป็นผู้ไข้โหลดขั้นแรงแรง้
โอ สุดยอด
ขั้นย่างมือเศร้านี่เบิ้งบ่ได้เด้
แสดงว่าเป็นคนกลางคืนนะเนี่ย เป็นคนกลางคืน
พี่ออมแอมเซ็กซี่มากค่ะจะบอก
เอาลืมพาสปอร์ตอีกแล้ว
ตัวเล็กพกพาง่าย
ลืมพาสปอร์ตอีกแล้ว ผมว่าถ้าไม่พูดนะดีผมปากเบาได้อ่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวลืมพาสปอร์ตจริงอ่ะ แค่สอง ลืมพาสปอร์ตมา พอสามรอบเราจะเดินไปถึงก็ ไม่ได้เลยครับต้องพาสปอร์ตนะ
เลิศ เราเจอกันที่ร้านค่ะพี่น้องเขา วันนี้ที่ร้านคุณย่า ความรู้ค่ะพี่น้องอ้าว
เซาครับเซา
เข้าเท่าไรเนี่ยค่ะมองจอดรถ
มีถ้าอยู่ในเมืองแบบนี้บ่น่าต่ำกว่าเดือนละประมาณเจ็ดพัน
เจ็ดพันเหรียญ
เจ็ดพันเหรียญก็
เจ็ดพันเหรียญแมนคาจอดเจ็ดพันเด้
สามหมื่นห้า สามหมื่นห้าพี่น้อง
ไม่ใช่ คือสำหรับบ้านเขาน่ะมันไม่แพง
บาทไทย
มันเหมือนเลยเจ็ดพันบ้านเรา
นั่นแหละหมายถึงว่าเขาตีนตีเป็นเงินเฮาแหม
แพงอะครับแต่รถเขาไม่แพงรถรถเขาไม่แพง
บอแมนหมาย บอหมายถึงว่าคันตีเป็นเงินเฮามันแพงอยู่แต่ว่าสำหรับบ้านเขาน่ะจะบ่แพงดอก
เพราะว่าพระพระ
บอกว่าประเทศ
แต่ค่ะ
สำหรับบ้านเขา
ที่เจริญแล้วจะเป็น
ใช
ก็เท่าเฮานั่น่ล่ะเจ็ดพันต่อเดือนน่ะ
แบบนี้หมด
แล้ว
เท่าบ้านเรา
ก็ยัง ก็ยัง แอลพาร์ดยังไงนะ
ทำอะไรครับ
ซื้อซื้อที่ประมาณเจ็ด เจ็ดแสน
บาท
เจ็ดแสนเหรียญ
อ๋อแสนเหรียญ
เจ็ดแสนบาทบ้านเขาเจ็ดแสนเหรียญ
เจ็ดแสนเหรียญแต่ถ้าซื้อที่เมืองไทยก็ประมาณสี่ห้าล้านแล้ว
แมน
แม่นบ่
แมน
อ๋อ
อยู่นี่จะถูกกว่าเป็นล้าน
แสดงว่าภาษีต่างกัน
เพราะว่า ภาษีภาษีไม่ไม่ไม่แรงเหมือนบ้าน
ภาษีไม่แรงแต่ว่าความครองชีพสูงมาก
แต่ก็หาเงินง่ายแหม
แต่ แต่จะไปนะกับที่จอด
มันหา มันหาหม่องจอดบ่ได้
เฉพาะคนมีเงินจังที่
เออ
ต้องสิต้องสิซื้อเป็นของเจ้าของได้
เออ
เอาง่ายๆว่าค่าจอด
อ๋อถ้าไม่รวย
คือ
แพง
จริง
คือเขาไม่มีรถเขา
ซื้อรถไม่ได้
ก็คือ
ก็ไม่ได้ว่าไม่ไปไหนไม่ได้คือเขาเนี่ยล่ะ
มันมันสะดวกครับ มันมันสะดวกนอกจาก
เอาง่ายๆว่าตึก
คนที่จะอยู่ไกลๆอยู่ชานเมืองอยู่
อ่า
คนบางแต่คนพวกฝรั่งอ่ะเขาจะชอบอยู่บ้านหลังใหญ่ๆเขาจะไม่ชอบอยู่แบบแออัด
กูถ่ายคลิปกันนะ
อืม แม่นแม่นแม่นความแตกต่างระหว่างฝั่งยุโรปกับฝั่งเอเชีย ฮ่องกง ถ้ายุโรปกับสวิตเนาะ
เอาคอนเทนต์กัน
ถ้าอันนี้ก็จะเป็นฮ่องกง
เอาเอาง่าย ๆว่าค่าค่ามีเงินอ่ะ ถึงจะซื้อรถได้ เพราะอะไรค่าครองชีพอยู่นี่ก็สูงอยู่แล้วแล้วก็ค่าจอดรถก็แพง
ค่าค่าค่าน้ำมันก็แพงแล้ว
แพงเหรอ เราอีพี่เราสิบอกให้เด้อตึกอย่างเงี้ยนะฮะทุกคนเป็นตึกเป็นโรงแรมอะไรอย่างเงี้ยโอ๊ยตาย
โอ้
แทบช็อกอีกแล้ว
โอ้แถบช็อกอีกแล้ว
นะฮะ
โอ้ย
ไม่มีที่จอดรถให้สำหรับโรงแรม ไม่มีที่จอดรถให้สำหรับตึกคอนโดแม่นบ่ไอ้ ไอ้
ครับ
บ่มีที่จอดรถให้สำหรับคอนโดคอนพวกตึกพวกห้าง
ก็ต้องจ่ายจ่ายอีกต่างหาก
จ่ายเอง
จ่ายอีกต่างหาก
เกือบรอแล้วค่ะ เกือบรอแล้ว
บางบางบางคนต้องต้องถ้ายังไม่ถึงก็ต้องไปเช่าเช่าที่จอดรถเขานะครับ
แมน
คือยังหมองนี้นะครับนี่เขาที่จอด
เข้าที่จอดรถเจ็ดพันเหรียญนะฮะเจ็ดพันเหรียญ
พูดไปเลยเจ็ดพูดเลยเราลืมว่าจอด
ไม่ใช่เจ็ดพันบาท
คูณสี่เงินให้
แต่มาบ้านเพิ่นน่ะหาเงินง่าย
เจ็ดสามยี่สิบเอ็ดเจ็ดสี่ยี่
มา
หา
เจ็ดสาม
ง่าย
แม่น
ยี่สิบเอ็ดเจ็ดสี่ยี่สิบแปด
หาง่ายถ้าคนที่ทำงานอยู่แถวนี้
สามหมื่นบาท
อืม
แต่ว่ามันยากที่คนไทยที่สิมาเฮ็ดงานแบบประจำอยู่นี่
เอาง่ายๆว่าตึกตึกรามบ้านช่องทุกอย่างไม่มีที่จอดรถ
ผู้ใดกี่ซื้อรถเอง
เราได้
ถ้าคุณ
หมายถึงว่า
ช็อตเด็ดนะคะ
จะจอดคุณต้องไปเสียค่าจอด
คุณต้องคุณมีรถคุณซื้อรถคุณต้องมีที่จอด
ต้องมีที่จอดแล้ว
มันมีที่จอดถ้าถ้าไม่จอดถ้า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 ไม่จอดก็โดนจับ
โดนจับ
โดนจับ
เพราะฉะนั้นแล้ว
จับ โดนจับถ้าจอดก็โดนจับ
เพราะฉะนั้นแล้วทำไมถึงมีรถแท็กซี่เยอะ
ค่า ค่าปรับก็ ต่อรอบสามร้อยหกสิบเหรียญ
ทำไมถึงมีรถแท็กซี่
คุณก็
เคยเบิ่งแต่อยู่ในหนังเสือหลง
เยอะทำไม ไม่มีรถวิ่งเยอะ เพราะว่า
บาง
คนส่วนมากก็ซื้อรถใช้
บางบางบางขั้นบางขั้นบางมือ
นี่นะคะพี่น้องแม่นสีแดงกับบ่มีรถไปกับข้ามบ่ได้ต้องรอให้เขียวก่อนนะคะ
กฎหมายเขาไงถ้ากฎหมายเขามันเข้มแข็ง
แล้วรถก็ไม่ติดด้วยนะทุกคน
เข้มแข็งครับ
เขาเขาเอากฎหมายเป็นหลัก
อาทิตย์ติดก็ติดไฟแดง
แต่ฉันมีเธอเป็นเพียงรักเดียว
แล้วแล้วแล้ว เรื่องเรื่องที่ให้ไปปีเขา
เธอมีฉันคนเดียวทั้งใจ
แต่คือ มัน ก็คือ
เป็นคำ คงจะเป็น
เรื่องที่
ซ้อมเพลงพี่น้องคะ
ไม่ไม่ไม่ แล้วมันมีเครื่อง
รักที่ใฝ่
นี่คือ
ฝัน
ข้อมูล
ยอมให้ใครคนเข้ามา
เป็นระบบอิเล็กทรอนิกส์
ปะ คนที่มองว่าฉัน
ไม่
อืม แบบไม่เคยรักใคร แต่ที่คนหนึ่งคน รักฉันที่หมดใจ
เอาเจบีมาใส่นาน มาเลยมาสุดนั่นล่ะ เร็ว
แม่บีค่ะ
ไปเอาแอม
ป๊าดบ้านเมืองเพิ่นพี่น้อง ที่จริงเรามีไมค์เซลฟี่มาคือจะดีเนาะแบบว่าถ่ายคลิปตัวเองอะไรเงี้ย แล้วเจอกัน ที่ร้านนะจ๊ะ
哎呀，这烦死了！我们
โอ้โห
我这这讲啊，
ฮะ
那这样讲，
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
这不讲不讲。
โอ้โห พี่คนนะเนี่ย people เฮ้ยพี่ พี่ตั้งเด็ก พี่ไปไหมไม่มี ไม่มีไม่มี อุ้ยพี่พี่ถ่ายให้หน่อย อุ้ย สองเลยเหรอ โอเค
สองบาท
อีกนะสองนะ
Thank you. 好，恭喜发财。
โอเค one two three โอเค one more one more โอเค thank you
Thank you ค่ะ Thank you ค่ะ Thank you ค่ะ
โอเค ไปแล้วครับพี่น้อง เขาหาตังค์วันนี้เขาได้เยอะกว่าเราอีกนะ จริง ๆ แล้วอะแต่ว่าเราแบบ เขาเรียกว่าอะไรมาเที่ยวเนาะ เรียนรู้วัฒนธรรม ครั้งหนึ่งในชีวิต